สื่อตีข่าวสนั่นชี้ลิซ่าเริ่มเส้นทางนักแสดงล่าซอมบี้จับตาต้นปี 2024 ลิซ่ามีนัดอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะช่อง Style NEWS จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวค่ะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะ แต่ที่ชัวร์ตอนนี้ค่ะ คือทางบัญชี Instagram TheWalkingDead นะคะที่มีผู้ติดตามถึง 7.6 ล้านคนค่ะ เพิ่งได้เข้ามากดติดตามน้องลิซ่าบน IG เป็นที่เรียบร้อยนะคะน้องลิซ่าก็คือศิลปิน K-POP คนแรกและคนเดียวในตอนนี้ค่ะ ที่บัญชีดังกล่าวได้มากดติดตามน้องลิซ่าแฟนๆนี้ต่างก็ลุกฮือนะคะ ก็คาดหวังกันไม่ไหวค่ะ วันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งผลงานในอนาคตของน้องลิซ่าทางด้านการแสดงหรือไม่อย่างไรค่ะ กับซีรีส์ซอมบี้ภาคต่อระดับโลกนะคะ ฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ก็เข้ามากด follow น้องลิซ่านี่คาดว่าไม่ธรรมดาซะแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะน้องลิซ่าไปชมการแข่งขันฟุตบอล PSG ในปารีสค่ะ แล้วก็มีนักแสดงหลักใน TheWalkingDead นะคะ นักแสดงนอร์แมน รีดัสนะคะ ที่นั่งชมการแข่งขันฟุตบอลข้างๆน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะ นี่อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจนะคะ เพราะช่วงนี้น้องลิซ่าก็บินวาร์ปไปที่ฝรั่งเศสบ่อยมากๆค่ะ แถมสื่อก็ยังตีข่าวกันสนั่นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็บอกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณถึงการเปิดตัวทางด้านการแสดงซีรีส์ยอดนิยมของลิซ่าหรือไม่แถมนิตยสารชื่อดัง Vogue นะคะ ยังได้ตีข่าวบอกว่าข่าวลือลิซ่า Blackpink อาจกำลังถ่ายทำซีรีส์ TheWalkingDead ในปารีส เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาดูผลงานที่จะมีขึ้นของน้องในอนาคตกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าในช่วงสิ้นปีนี้และปีหน้าค่ะ แฟนๆ ก็จะได้รับข่าวดีใหม่ๆ ก็เป็นได้ ในเรื่องสัญญาค่ายใหม่ในอนาคต ทั้งเรื่องแบรนด์ใหม่ๆนะคะ อีกหลายตัว ทั้งการขึ้นแสดงคอนเสิร์ตการกุศลชื่อดังในปารีสนะคะ ในวันที่ 26 มกราคม 2024 รวมถึงการขึ้นปกนิตยสาร Elle ไต้หวันค่ะ ฉบับเดือนมกราคม 2024 กับแคมเปญใหม่บุการีค่ะ ที่ทาง CEO คริสตอฟบาบินออกมา spoil ก่อนหน้านี้นะคะ ว่ามีการถ่ายทำไปแล้วค่ะในปารีสที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีเซลีนนะคะ หอสมุดแห่งชาติกับคอลเลคชันใหม่ แล้วก็มีข่าวลือในการถ่ายทำ TheWalkingDead ในปารีสนั่นเองล่ะค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ